สวัสดีครับ Topkraf Superbike ครับผมวันนี้ผมพามาชม zx สิบ นะครับ วันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยมานาอ่าถ่าย แถวทุ่งนานิดนึงเนาะ เออบรรยากาศสวยๆยามเย็น นี้พาดูรอบๆกันในคันนี้ <coughs> คันนี้ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ผมขายราคาเดียวกันกับ อ่า ปี สองพันสิบหก เนาะ ทำไมหรอทำไมถึงขายกับ ปี แต่ขายราคาเดียวกันกับอ่าปี สองพันสิบหก เนาะ มันมีเหตุผลมันมีเหตุผลของมัน แต่บอกเลยว่าคันนี้แต่งเต็มมาก แต่งเต็มมาก อ่ะพอดูก่อนว่าของแต่งมีอะไรบ้าง อ่ะชิ้นแรกชิ้นแรกที่เห็นเลย ชิว เอ็ม อาร์ เอ แพงนะ แพงมาก อันนี้แพงมากจริงๆ แล้วก็การแฮนด์คาร์บอนฮะ ทรงนี้แปลกๆหน่อยผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันจากคันนี้แหละ แล้วก็ท่อ Akrapovic แท้ เจ้าของเดิมบอกว่าแท้นะ แล้วก็นี่ เกียร์โยงคามุยเฮ้ยคามุยอีนะครับ <laughs> คามุยเฉยเลย แล้วก็จะเป็นอ่า นี่ครับกันรอยฝาถังน้ำมันคาร์บอนเนาะกันรอยถังนี้น่าจะเดิมของโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็มีท้ายสั้นท้ายสั้น ไฟท้ายนี่ อ๋อที่ข้ามข้ามไปได้ไง ข้ามไปได้ไง อ่าเขาเรียกว่ากันสะบัดโอลินเนาะของเดิมจะเป็นไฟฟ้า แต่นี่มันเป็นปรับมือ ไม่รู้ว่าทำไมเจ้าของเดิมถึงเปลี่ยนเนาะ อ่า แล้วก็จะเป็นอุกระจก อุกระจก อ่าเฮ้ยสติ๊กเกอร์หลุดออก ของ ก๊อปสติ๊กเกอร์หลุดออกได้ไง เดี๋ยวผม อ่า ใช้ได้ปอใช้ได้ได้เป่าร้อนเนาะติดให้ หรือว่าถ้าถ้าต่อจากนี้ที่เราถ้ารับรถไม่เห็น น่าจะปลิวออกแล้วตอนผมขับไป <laughs> โอเค แล้วก็กันลงกลางกันลงกลาง หน้าหลัง โอ้โห ครบชุดเลย ของ Evotech แพง ผมเลยว่าตัวนี้แพง แล้วก็ เขาเรียกว่ากันแข็งหรือว่า อ่าครอบแข็ง จี บี เนาะ โอ้โห ตัวนี้ก็แพงอีก ครอบเครื่องคาร์บอน โอ้โห ครอบสวิงอาร์มครอบสวิงอาร์มคาร์บอน ปากด่วนแล้วก็อันนี้ Spoon แล้วก็หางปลาของ เขาเรียกว่าอะไรฟาคายเหรอ ไม่รู้ว่าใครผมอ่านถูกไหมไม่แน่ใจเนาะ ฟาคายหรือเปล่า <laughs> ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ใครคิดว่าผมอ่านถูกอ่านถูกก็บอกกันได้อีกทีเนาะ ว่าอ่านยังไงสะกดยังไงเนาะโอเค ประมาณนี้ ของแต่งประมาณนี้ อาจจะ คันนี้อาจจะเบิ้ลแรงไม่ได้นิดนึงว่าท่อมันดังมากแล้วก็ยังมีคนอยู่ทุ่งนาเนาะ อากาศเย็นๆอากาศแบบเย็นๆมัน เวลาประมาณห้าโมงคนมาอยู่กันแบบทุ่งนาอย่างนี้เนาะ โอเค ผมบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมผมถึงขายราคาปีสิบเจ็ดเท่ากับปีสิบหก ทุกคนลองสังเกตดูว่า เนี่ยรู้สึกว่าท้ายมัน เอียงๆนิดนึงฝั่งขวาน่ะจะขึ้นสูงกว่าฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งซ้ายเพราะว่าที่ร้านมีรถมีรถเปรียบเทียบมันเลยดูออกนิดนึงแต่ เอาจริงๆน่ะ มันดูแทบไม่ออกนะแต่ดูว่านี่ดูออกแบบ รู้สึกว่ามันเอียงนิดนึงนิดนึงจริงน่าจะเป็นเพราะว่า ตัวนี้หรือเปล่าตัวสีเขียวข้างบนเนี่ย อ่าสังเกตว่ามีน่าจะมีกิ๊บล็อกแตกข้างในหรือเปล่าไม่แน่ใจผมไม่ได้ไม่ได้คนถอดเนาะ <laughs> ไม่รู้เลยแต่แต่เจ้าของเดิมบอกว่ามันเอียงนิดนึง ผมก็เลยดูเออมันเอียงจริง ก็เลยขายถูกนิดนึงอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็น ร่มแปะมานะเนี่ย นี่ครับ แบบว่าอ่าเก็บงานแต้มสีมาเนาะนี่ เก็บงานแต้มสีมา แต่จริงๆอ่ะตูดเอียงไม่มีผลต่อการใช้งานนะเพราะว่าเปท้ายไม่ได้เอียงนะ น่าจะเอียงที่ตูดมดเนาะ จี บี จี บี เนี่ยเห็นไหมจะมีรอยเห็นไหมกันกันแข้งนี่ใช้งานได้จริงนะกันได้จริง ไม่ไม่เข้าเครื่องเนาะเห็นไหมนี่ต้องข้ามงูอีก ต้องเกียร์โยงเนาะ อันนี้หน้าล็อกแน่นอนนะเข้ากันแล้ว โอเคประมาณนี้ โอเคดูไมค์ก่อนว่าคันนี้ไมค์เท่าไหร่ คันนี้ราคาผมบอกก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดก็ได้ราคาคันนี้บอกก่อนเลยว่า สองพันสิบหกเนาะ สองพันสิบหกขายเท่าไหร่นะ <laughs> นะราคาสองพันสิบหกผมขายเท่าไหร่แต่ผม ขอเช็คราคาแป๊บนึงพอดีผมก็ลืม ลืมเลย โอเคเดี๋ยวพักงั้นดูตำหนิเพิ่มเติมก่อนดูเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน แล้วก็ฟังเสียงเนาะ อ่ะดูด้านหน้าก่อนด้านหน้ามีอะไรบ้าง หน้าตำหนิมีไหมตรงด้านหน้านี้ ไม่มีนะ ไม่มีบางคน บางคน น่าจะมีเล็กๆน้อยๆมั้งแต่ผมไม่เจอนะ ให้แบบว่ายิงกระเด็นใส่อย่างเงี้ย อ่ะนี่มีขีดดำๆนี่นี่ให้แดงเรา โอเค ฝั่งขวาไม่ค่อยมีอะไรนะนี่มีตรงนี้นึงเจอละ เดี๋ยวตรงนี้จะผมเก็บงานแต้มสีให้เนาะ อ่า โอเคประมาณนี้ มีอะไรอีกไหม เครื่องฝั่งนี้ไม่มีล้มเนาะ ไม่มีล้มมานะครับ ท่อค่ะอาจจะมีตำหนินิดนึง ตรงโลโก้นี่ ครับ ฉีกขาดยังไงเนาะไม่ใช่ฉีกขาดเรียกว่าเป็นรอยเนี่ยเห็นไหมสะเก็ดอย่างเงี้ยน่าจะหินดิบเหมือนกันเนี่ยตรงสวิตรงถ้าคนคนซ้อนเนาะ น่าจะดิบเหมือนกันตูด ตูด ไม่มีนะตูดไม่มีรอย โอเคฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย นี่เจอแล้ว อืม นี่ เดี๋ยวสีนี้จะเป็นขาวๆอย่างนี้เดี๋ยวผมแต้มสีเขียวให้นะผม อ่ามีสีเขียวเนาะเบอร์ที่ใกล้เคียงนะ ไม่ใช่เบอร์ตรงเป๊ะเลย คันนี้ตอนนี้อาจจะเยอะกว่าคันนี้ผ่านๆมาเนาะรู้สึกนะ โอเค คันนี้ก็มีประมาณนี้ถังไม่มีบุบเนาะ อ่าถังอยู่ตรงนี้ โอเค ดูแลไมล์แล้วกัน แต่คันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยมากรถมือเดียวนะ เฮ้ย แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมือเดียวเนาะคันนี้ ไมล์แค่หนึ่งหมื่นเอง โอ้โห สุดจริงๆ โอเค สตาร์ทเลย อ่า ย้ำก่อนนะคันนี้ จูน มาแล้ว จูนปลด อ่า ชิปดาวอ่า ชิปดาวมาแล้ว โอเค สตาร์ทเลย โอเค ดูรอบดูรอบหน่อย คันเร่งคือแบบ คันเร่งคือแบบ ติดมือมาก เสียงเครื่อง โอเค ประมาณนี้ พอดีว่ามีคนอยู่เนาะเบิ้ลแรงไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะ ไม่มีแล้วนะ คันนี้ก็ผมขี่เมื่อกี้ก็ขี่ปกติเลย ความลงความร้อนไม่มีปัญหา รถขี่ดี ถ้าใครไม่ติดเรื่องเรื่องเรื่องตูดมดอย่างเงี้ย ก็ผมว่าก็เป็นราคาที่ดีมากเลย ราคาผมบอกกันเลย คันนี้ราคาสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ ราคาเดียวกับปีสิบหก แต่รถปีสิบเจ็ดไมล์น้อย แล้วก็ อ่ารถน่าจะมือเดียวนะ เพราะว่าผมตอนผมซื้อผม ดูเล่มอยู่ว่ามือเดียวแต่ พอดีว่ามันรถมือเดียวหลายคัน ไม่แน่ใจว่าถูกคันไหม อ่า นั่นแหละ แต่แต่ที่คร่าวๆอ่ะ ผมรู้ว่ารถมือเดียวนี่ ประมาณสามคันเนาะ อ่า โอเค โอเค ประมาณนี้สำหรับคันนี้เนาะไม่มีอะไรแล้ว ก็ถ้าใครสนใจก็ติดตามมัน เอ้ยติดต่อได้นะครับ หรือว่า อ่า ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ใน อ่า ใต้คลิปแล้วนะ แต่ก็ผมบอกอีกก็ได้ ช่องทางติดต่อก็คือ อ่า เบอร์โทรเนาะก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งห้าเก้า แปดสามเจ็ดแปด นะครับ หรือว่า แอดไลน์ได้นะครับ เบอร์นี้ ก็สำหรับคันนี้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ใครชอบก็ทักมาได้เลยเนาะทักเพจมาได้เลย โอเคสำหรับคันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ